ทุกคนจ๊ะ การเป็นนักร้องเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าร้องเพลงดีอย่างเดียวนะ แต่ว่าจะต้องมีสมาธิที่ดีด้วย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องไปรับงานแบบไหนแล้วก็ที่ไหน
ใช่จ้ะ เพราะบางครั้งเนี่ยงานที่เรารับอาจจะเป็นงานในวัด ก็จะมีพวกเสียงมัคคทายก อาจจะเป็นเสียงลิเก หรือไม่ก็เสียงรถบัมป์
ถูกต้องจ้ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสมาธิ ดังนั้นทุกคนต้องร้องเพลงของตัวเองและร้องสลับกัน โดยห้ามไขว้เขวไปร้องเพลงคนอื่นนะ
ห้ามห้ามร้องไขว้
ใช่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากผู้กันค่ะ
เป็นเธอได้ไหม เข้ามาดามใจฉันที
ดินสอ
จากวันที่รอ พอสอที่ใจคิดถึง
พัดลม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
ผู้กัน
ก็เจ็บอย่างนี้ ปล่อยไว้คงรอดลำบาก
ดินสอ
จากมุมมุมหนึ่งคง
พัดลม
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน
ผู้กัน
บนหนทางสู่
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
เฮ้ย นี่มันเพลงผม
เออ เพลงพี่
ผู้กัน นี่ไงที่เขาเรียกว่าสมาธิไม่มีน่ะ เราต้องฝึกซ้อมเยอะๆหน่อยนะ
ครับ พอดีเพลงนี้มันโจ๊ะไปหน่อยผมเพลินไปหน่อยนะครับพี่ปอ
ทุกคน พอดีมีคนเอาน้ำมาส่งอะค่ะ ไปช่วยกันยกหน่อยนะ
ผมไปครับ เอ้ยไม่ต้องเลยดินสอฉันไปก่อน ไปครับเพชรประดา ที่ไหนวะ
เออพอดีแม่โทรมาเดี๋ยวนาดาไปคุยกับแม่ก่อนนะจ๊ะ
พอจะไปก็ไปกันหมดเลยเนี่ยนะ
บรรยากาศเป็นใจเนาะ แม่ สองคน
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายตาไม่เกี่ยว แรงอย่างเดียวดิ เออ น้ำลึกมาก โอ้โห สองแพ็คด้วย สองแพ็คอีก ตรงไหน นี่ใช่ไหม
ไปนี่ก็ได้พี่
โอเค
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่เช็ดให้นะจ๊ะ
โอ้ โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ย หิวน้ำจังเลย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า น้ำใบเตยหอมหวานชื่นใจนะจ้าพ่อดินสอ
อืม โอ้ย เมื่อยยังไงไม่รู้ฮะ
เมื่อยเหรอจ้าเมื่อยเหรอจ้าเดี๋ยวแม่นวดให้จ้า
ถ้าไม่หายเมื่อยเอานี่ไปหาหมอนะจ้า
ไปหาหมอโอ้ยขอบคุณครับแม่
ถ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่เอานี้ไปซื้อเลยนะจ๊ะ
ซื้อเสื้อผ้า <laughs> ปึกหนึ่งเลย
นี่เหรอจ้า
ขอบคุณครับโอ้ย
จ้า
ในระหว่างเดินทางถ้าแดดร้อนผิวจะเสียนี่นะจ๊ะค่ารถ
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรจ้า
โอ้เยอะมากเลยครับ
โอ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะไม่มีใครเช็ดเหงื่อให้เหรอ
เช็ดเองดิบ่นทำไมเนี่ย
โอ้ยเมื่อยจังเลยอะค่ะเมื่อยจังเลยปวดไหล่อ่ะ
บ่นอะไรนักหนาเนี่ยพี่ผู้กันให้ยกของนิดเดียวทำเป็นบ่นบ่น พี่ดินสอเราไปนั่งที่อื่นกันเถอะเบื่อคนขี้บ่น
ได้ครับได้ ได้ครับคุณเพชรพลอยดาวครับ
อะไรกันวะทำก็ทำเท่ากันเหนื่อยก็เหนื่อยเท่ากัน ทำไมวะ แค่พูดนิดพูดหน่อยหาว่าเราบ่นไอ้ดินสอเนี่ย มันต้องมีของดีอะไรแน่ๆเลย
พูดถึงเรื่องของดีอะไรกันเหรอ
อ้าวยศสุนทรสวัสดีครับ เชิญเลยครับพี่นั่งก่อนนั่งก่อน โหเนี่ย ไอ้ดินสอเลยครับพี่ มันนะทำงานก็ทำเท่ากันกับผมนะทำทุกอย่างเท่ากันแต่พอมันบ่นนิดบ่นหน่อยโอ้โหน้ำถึงเงินถึงไอเราเนี่ยทำแทบตายยกแทบตายไม่มีใครสนใจเราเลยผมว่านะไอ้ดินสอเนี่ยมันต้องมีของดี
เป็นอย่างนี้นี่เอง พี่มีของดี
ของของของอะไรครับพี่
หนังเสือโคร่งปลุกเสกคงกระพัน
หนัง หนังเสือโคร่งปลุกเสกคงกระพัน
ใช่เคยมีทหารพรานคนหนึ่งได้ไว้ไปรบกับพวกค้ายาที่ชายแดนพวกค้ายายิงถล่มทหารพรานด้วยปืนอาก้าตับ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  รัวด้วยปืนกลตรุ่ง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  ตามด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีก ตุ้ง
ทหารพรานไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับพี่
ตายตั้งแต่อาก้านัดแรก
โอ้โห แล้วมันดียังไงล่ะครับเนี่ยพี่
ก็เพราะว่าหนังเสือโคร่งนี้อยู่กับพวกค้ายานะสิ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ หนวดปลาไหล ไหลลื่นยังกับปลาไหลไปไหนมาไหนนะสาวติด ไปเที่ยวคาเฟ่สาวนักร้องมาติด ไปเที่ยวห้างสาวห้างมาติด
โอ้ย
ส่วนถ้าไปอาบอบนวดนะนะ
หมอนวดมาติดแน่นอนเลยใช่ไหมพี่
เป็ดมาติดนะสิ
เอา จะดีตรงไหนแล้วเนี่ย
แต่พี่ว่านะส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้กันมากกว่า นี่คือคุกกี้มหาเสน่ห์
คุกกี้มหาเสน่ห์
ใช่ คุกกี้มหาเสน่ห์ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้กันเอาไปใช้น่าจะเหมาะกว่านะ
คุกคุกกี้มหาเสน่ห์นะครับ พวกแกมั่ว
เอาไว้ได้เป่าเตียวได้ระวังไฟไม่เตียว
ดี
นี่ทุกคน
อ้าวพี่ยศสุนทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
จริงๆแล้วคุกกี้อันนี้เนี่ยไม่ใช่คุกกี้มหาสนงมหาเสน่ห์อะไรหรอก
ยังไงอะคะพี่ยศสุนทร
ผมก็แค่เอาไปให้ผู้กันก็เพราะว่าเห็นตอนนั้นเนี่ยผู้กันกำลังขาดความมั่นใจอยู่ไง ก็เลยหลอกว่าคุกกี้อันเนี้ยเป็นคุกกี้มหาเสน่ห์ก็เท่านั้นน่ะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะก็มีคนมาหลงรักมาชอบผมเยอะมากมาย
เออเออไม่ยกเนี่ยสตางค์ขึ้นหลายปันเลย
เออขนม
ขนมขนมอีก
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นก็ตาแล้วนะครับอันเนี้ย
เออ
มันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่านะ บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่ชอบผู้กันอยู่ก็ได้ ก็เหมือนกับตอนที่ทางดินสอไง ดินสอตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นก็มีแม่ยกเข้ามาเยอะมีแฟนคลับเข้ามามากกว่า ไม่ได้มีของมีของอะไรหรอก คนเรานะนะ ขอให้เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่จังหวะและโอกาสมากกว่า
ขอบคุณพี่ยศสุนทรมากนะครับ
ไม่คู่ควรกับลูกสาวฉันหรอก
พ่อหาคนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นลูกเขยของพ่อไปแล้ว
ผมพาทองกวางนี้ได้
อยากแต่งงานกับทองกวางเนี่ยต้องหาค่าสินสอดมาให้ฉันน่ะแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
คุยไลน์กับใครอยู่อะคะ
คุยกับเพื่อน
บ่ายโมงตรงมาเจอกันร้านมินิมาร์ทเจ๊หวาน
แฟนเฮียอูแฟนเฮียอู
ใครเป็นแฟนเฮียอู
แฟนเฮียอูแฟนเฮียอู
ใครแฟนเฮียอูคะ
นี่ถ้าขืนนดาเดินเข้าไปเมื่อกี้นะพวกนั้นน่ะต้องรู้แน่ๆเลยว่านดาเป็นแฟนเฮียอู
บรรทุกความรักเต็ม